อ่าการที่เราเลือกไม่กินเนื้อสัตว์แต่ละชนิดมีข้อดีข้อเสียต่อการได้บุญไหมครับ
มันจะได้บุญตรงไหนไม่เข้าใจ เราไม่ได้เป็นคนไปสั่งเขาฆ่าเราไม่ได้เป็นคนฆ่าเราไม่เป็นคนยินดีการการฆ่าพระเจ้าให้ดูแบบนี้
ครับ
ว่าทำยังไงที่จะกินแล้วมันไม่เป็นบาป
ครับ
กินแล้วมันไม่มีปัญหาต่อเรื่อง จริยธรรมศีลธรรม พระพุทธเจ้าก็ให้หลักสามหลักเอาไว้ไม่ได้สั่งเขาฆ่าไม่ยินดีเพื่อการฆ่าแล้วไม่เห็นว่าเขาฆ่าเพื่อเราสามอย่างเนี่ยอะไรก็กินไปเหอะแต่ห้ามกินเนื้อสิบอย่างก็เนื้อช้างเนื้อเสือเนื้อหมูเนื้อจระเข้ไอ้เนื้อมนุษย์อะไรพวกเนี้ย
ครับ
เนื้อเสือโคร่งเสือดาวเสือเหลือง แล้วก็ มีเนื้ออะไรอีกอะ เอ่อเนื้อราชสีห์อะไรพวกเนี้ย
ครับ
ไม่ให้กินเนื้อสิบอย่างเพราะฉะนั้นกระบวนการ กินเนื้อมันไม่ได้ทำให้เป็นบุญหรอกมันก็ไม่ได้ทำให้เป็นบาปหรอกถ้ามันไม่ประกอบไปด้วยกระบวนการว่าเออเอาไก่ตัวนี้นะมันอ้วนดีเอ้ยเอาปลาตัวนี้เนี่ยไปร้านซีฟู้ดชี้เลยนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ไอ้อย่างเงี้ยไม่ได้เป็นบาป
ครับ
กินเข้าไปเป็นอาบัติทุกคำกลืนอย่างงี้ใช้ไม่ได้ สรุปแล้วการไม่กินเนื้อบางอย่างดีไหมมันก็อาจจะดีสำหรับคนเป็นโรคบางอย่างเช่นโรคไขมันอุดตันโรค
ครับ อืม
เกาต์โรครูมาติกรูมาตอยโรคไขข้ออักเสบเพราะว่ากินเนื้อสัตว์ที่มันมีโปรตีนสูงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นพิษต่อโรคมันทำให้โรคเรื้อรัง
อืม ครับ
แล้วก็เกิดอาการอักเสบขึ้น มันก็ได้ประโยชน์แค่นั้นแต่ส่วนเรื่องศีลธรรมจริยธรรมมันไม่ได้มีเกี่ยวนะมันคิดกันเอาเอง
อืม
จบ